โรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ ตั้งอยู่เลขที่ 301 ถนนเพชรเกษม อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา มีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ 3 งาน 26 ตารางวา มีอาคารเรียนทั้งหมด 4 อาคาร จำนวน 29 ห้องเรียน ได้แก่ อาคารพิกุล อาคารราชพฤกษ์ อาคารเทพทาโร และอาคารศรีตรัง คณะผู้บริหารประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายรุ่งโรจน์ อุตราภาส รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกนกกร วรนพกุล คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 37 คน ครูชาวต่างชาติ จำนวน 3 คน และนักเรียนทั้งหมด จำนวน 672 คน การจัดการเรียนการสอน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็น 4 รูปแบบ ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึง 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประกอบด้วย ห้องเรียนปกติ และห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประกอบด้วย ห้องเรียนปกติ ห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และห้องเรียนโปรแกรมพิเศษ Mini English Program หรือ MEP ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ประกอบด้วย ห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ห้องเรียนโปรแกรมพิเศษ Mini English Program หรือ MEP และห้องเรียนวิทย์พลัง10 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประกอบด้วย ห้องเรียนปกติ ห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และห้องเรียนวิทย์พลัง10โดยตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 จนถึงปัจจุบัน ทางโรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ได้เปิดห้องเรียนโครงการภาษาอังกฤษ Mini English Program หรือ MEP มีการจัดการเรียนการสอนเป็นวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 15 ชั่วโมง แบ่งเป็นภาษาอังกฤษ 5 ชั่วโมง คณิตศาสตร์ 5 ชั่วโมง วิทยาศาสตร์ 2 ชั่วโมง ภาษาจีน 2 ชั่วโมง และสุขศึกษา 1 ชั่วโมง โดยให้นักเรียนได้เรียนว่ายน้ำ และมีการเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมค่าย English Camp ห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ให้นักเรียนได้เรียนภาษาอังกฤษกับครูชาวต่างชาติจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งพิเศษในปีการศึกษา 2568 ได้เพิ่มวิชาภาษาจีนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ห้องเรียนวิทย์พลัง10 เน้นการจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนได้ทดลองวิทยาศาสตร์ และฝึกการคิดคำนวณ มีการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงการเพิ่มประสบการณ์ โดยมีการจัดเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการจริง ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ให้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลาย ทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียน และกิจกรรมภายนอกโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมกีฬาสี มีการจัดทัศนศึกษาเพื่อเปิดประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียน กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด มีการอบรมคุณธรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน และการเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอกโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวิชาการในงาน Open House ของโรงเรียนสตรีพังงา และโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน รวมไปถึงการเข้าร่วมกีฬาอบจ.คัพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา จากความมุ่งมั่นในการบริหารงานของผู้บริหาร และความทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอนของคณะครูทุกท่าน ทำให้โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย ได้แก่ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมวัย และประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ ระดับป. 1-6 และรางวัลเหรียญทองการแข่งขันศิลปหัตถกรรมในรายการต่างๆ มากมาย ทั้งยังมีผลการทดสอบการอ่านและเขียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับประเทศ มีผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบระดับชาติ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการสอบคัดเลือกเข้าเรียนในห้องเรียนโครงการพิเศษ MEP และหลักสูตรความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ SMP โรงเรียนสตรีพังงา และโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนอีกด้วย ท้ายที่สุดนี้ โรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริม และร่วมมือกับโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ความร่วมแรงร่วมใจของทุกท่าน คือพลังสำคัญ ที่ผลักดันให้โรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ของเรา เติบโตและพัฒนา เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียนทุกคน